มาดูถึงการพิจารณาคดีของศาลอาญาตลิ่งชัน ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการนัดอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในคดีของการหมิ่นประมาทกษัตริย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ ของธนพร ขอสงวนนามสกุล เป็นแม่ลูกอ่อนจากจังหวัดอุทัยธานีในวัย ยี่สิบสาม ปี ผู้ถูกฟ้องจากการใช้บัญชี เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ เฟซบุ๊ก ของเพจ ซึ่งเผยแพร่ภาพที่มีการตัดต่อของรัชกาลที่ เก้า และรัชกาลที่ แปด เมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณธนพรได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าแสดงหมายจับในขณะที่อยู่ที่บ้านพัก และได้ถูกนำตัวไปทำการสอบสวนที่สน.บางพลัด ธนพรได้เล่าว่าเธอได้ถูกขังอยู่ที่สถานีตำรวจเป็นระยะเวลาหนึ่งวัน หลังจากตำรวจได้นำตัวเธอนั้นไปขอฝากขังในชั้นสอบสวน ศาลก็มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน โดยวางหลักทรัพย์เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ซึ่งได้ทำการยืมมาจากญาติ และมีเงื่อนไขให้ติดอุปกรณ์ติดตามตัวหรือว่ากำไล อี เอ็ม ในชั้นสอบสวนธนพรนั้นให้การรับสารภาพโดยไม่มีทนายความอยู่ด้วย ในขณะการให้การต่อพนักงานสอบสวน และต่อมาธนพรก็ได้ให้การรับสารภาพตามฟ้องในชั้นศาล โดยมีทนายความที่ศาลแต่งตั้งให้ในชั้นพิจารณานี้ ศาลได้มีคำสั่งให้สืบเสาะและพินิจพฤติการของจำเลย และนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลชั้นต้นได้พิพากษาว่าจำเลยนั้นมีความผิดตามฟ้อง การกระทำของจำเลยถือว่าเป็นการกระทำกรรมเดียว ผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้มีการลงโทษตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีโทษหนักที่สุด ลงโทษจำคุกถึง สี่ ปี จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก สอง ปี พิเคราะห์รายงานการสืบเสาะและพินิจจำเลยแล้ว จำเลยนั้นไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน จำเลยนั้นยังอายุยังน้อย ไม่ปรากฏว่าจำเลยนั้นเคยกระทำการในระบบคอมพิวเตอร์ลักษณะเดียวกันมาก่อน หรือกระทำซ้ำหลังภายหลังเกิดคดี จำเลยได้รับการศึกษาสำเร็จเพียงแค่ชั้นระดับมัธยมต้น เชื่อว่าจำเลยนั้นกระทำไปด้วยความคึกคะนอง เพราะถูกชักจูงจากการเข้าถึงข้อมูลเท็จในสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศได้ง่าย จึงขาดสามัญสำนึกหรือความยับยั้งชั่งใจ ชั่วขณะ จนไม่ได้มีการไตร่ตรองถึงผลกระทบที่จะตามมา ปัจจุบันจำเลยได้ประกอบอาชีพสุจริต มีครอบครัวที่ห่วงใยที่น่าจะเหนี่ยวรั้ง ห้ามปราม ไม่ให้เกิดการกระทำในลักษณะผิดแบบเดียวกันอีก จำเลยให้การรับสารภาพด้วยตนเองแสดงถึงความรู้สึกผิด โทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้ มีกำหนดไว้สองปี ให้คุมความประพฤติของจำเลย โดยไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ แปด ครั้ง ภายในระยะเวลากำหนด สอง ปี และให้จำเลยนั้นทำงานบริการสังคม หรือสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤตินั้นจัดให้กระทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างไรก็ตามชวลิต อิสระเดช รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง ซึ่งช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาตลิ่งชันในขณะนั้นได้ทำความเห็นแย้งถึงคำพิพากษาดังกล่าว โดยเห็นว่าจำเลยนั้นแสดงความเห็นเป็นข้อความเปรียบเทียบ หยาบคายก้าวล่วงไปถึงราชวงศ์จักรี อันเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่น แสดงความอาฆาตมาตร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาทย่อมมีผลกระทบก่อให้เกิดความเสียหายต่อราชวงศ์จักรี และสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย รวมทั้งกระทบต่อความรู้สึกนึกคิดของประชาชนชาวไทย อันมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งต่างให้ความเคารพ สักการะ และยกย่องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าตลอดมา ตั้งแต่โบราณกาล เมื่อคำนึงถึงลักษณะของการกระทำของจำเลยดังกล่าว แสดงว่าจำเลยนั้นมีเวลาและโอกาสคิดไตร่ตรองเอาไว้ก่อนแล้ว แต่ก็ยังคงกระทำประกอบกับการ กระทำความผิดนั้นจำเลยมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเศษ รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้ว จำเลยได้รับการศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ย่อมรู้ถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อสังคมไทย เข้าใจถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนไทยและสังคมไทยเป็นอย่างดี การที่จำเลยยังบังอาจกล้ากระทำการอันไม่บังควรเช่นนี้ ยิ่งไม่สมควรที่จะรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลย แต่ควรลงโทษจำคุกโดยไม่รอการลงโทษ เพื่อให้จำเลยนั้นเกิดความหลาบจำ ไม่กล้าในการที่จะกระทำต่อไปอีก อีกทั้งยังเป็นการป้องกันมิให้บุคคลอื่นกระทำการลักษณะเช่นนี้ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในอนาคต ตลอดจนความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรได้ ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด ได้มีการอุทธรณ์คดีนี้ต่อศาลอุทธรณ์ โดยเห็นว่าไม่สมควรรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลย โดยอ้างเหตุผลในลักษณะเดียวกันกับความเห็นแย้งในข้างต้น ในชั้นพิจารณานี้ธนพรได้ประกันตัวโดยวางหลักทรัพย์จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งเป็นเงินจำนวนเดิมที่ยืมมาจากญาติ โดยศาลนั้นไม่ได้กำหนดเงื่อนไขอื่นเพิ่มเติม เธอจึงได้ถอดกำไล อี เอ็ม ต่อมาหลังอัยการได้ยื่นอุทธรณ์คดี เธอได้ติดต่อมายังศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เพื่อให้ช่วยให้ความเห็นในคดีเพิ่มเติม และขอความช่วยเหลือเรื่องเงินประกันตัวจากกองทุนราษฎรประสงค์ เนื่องจากครอบครัวนั้นมีฐานะยากจน ต่อมาในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องพิจารณาคดีที่ สามศูนย์ห้า ธนพรได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาพร้อมกับแฟนและครอบครัว โดยฝากลูกซึ่งมีอายุเพียงแค่ แปด เดือนไว้กับมารดา เธอเดินทางออกจากบ้านที่จังหวัดอุทัยธานีตั้งแต่เวลาประมาณตีสี่เพื่อมาฟังคำพิพากษา ก่อนเข้าห้องพิจารณาคดี ธนพรกล่าวว่า ความคาดหวังสูงสุดในวันนี้ คือขอให้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น และเปิดเผยว่าสิ่งที่เธอหวาดกลัวมากที่สุด ไม่ใช่การเข้าไปอยู่ในเรือนจำ แต่เป็นการที่เธอจะไม่ได้อยู่กับลูกในวัยเจริญเติบโต ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด และไม่อาจย้อนคืนกลับมาได้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที ศาลออกนั่งพิจารณาคดีและอ่านคำพิพากษา โดยย่อให้ฟังสามารถสรุปได้ดังนี้ ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่า สถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันหลักเคียงคู่กับประเทศไทย การที่จำเลยใช้ข้อความหยาบคาย ก้าวล่วง ก่อให้เกิดความเสียหายต่อราชวงศ์จักรี และสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนไทย ซึ่งให้ความเคารพสักการะสถาบันพระมหากษัตริย์ แม้จำเลยนั้นจะจบการศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม แต่ขณะเกิดเหตุจำเลยนั้นมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเศษ มีวุฒิภาวะเพียงพอ แต่ยังกระทำการจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้คำพิพากษาศาลชั้นต้น โดยไม่รอการลงโทษจำคุก และไม่ต้องคุมประพฤติจำเลย หลังจากคำพิพากษา ธนพรได้ถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวไปควบคุม ไปคุมขังไว้ที่ห้องขังใต้ถุนศาลอาญาตลิ่งชันทันที โดยสามารถนำโทรศัพท์มือถือติดตัวเข้าไปได้ เธอได้โทรศัพท์เพื่อสอบถามรายละเอียดและก็ขั้นตอนกับทนายความ พร้อมร้องไห้ไปด้วยในขณะเดียวกัน ต่อมาหลังยื่นขอประกันตัวจำเลยระหว่างฎีกาคดีในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา ทนายความได้แจ้งว่าศาลนั้นมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวธนพร ด้วยหลักประกันเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนราษฎรประสงค์ โดยศาลไม่ได้ทำการกำหนดถึงเงื่อนไขอื่นๆ เพิ่มเติม ซึ่งธนพรยังคงต้องต่อสู้คดีในชั้นฎีกาต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังข่าวสั้นจากทางมี่อัพ ขอบคุณค่ะ